คลิปนี้พวกเราจะมาเล่นเกมผีฝีมือคนไทย
ต้องบอกเลยว่าน่ากลัวสุด
พวกเราจะเอาชีวิตรอดได้ไหม ไปรับชมกันเลย
ได้เล่นสักทีนะทุกคนครับเกม 6 P.M ฝีมือคนไทย
ๆเย
โอ้โห
้
คนหนึ่งเขาเล่นกันไปแล้วทุกคนครับแต่ว่าตอนเราจะเล่นเกมดันเล่นไม่ได้โอ้โหแล้วก็รอมาหลายวันเลยกว่าจะได้เล่นนะทุกคนดีใจมากเลยจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเนี่ย
อยากรู้ว่าผีไทยเนี่ยจะทำให้คนไทยกลัวได้หรือเปล่า
เฮ้ยเขาบอกว่าผีไทยอ่ะน่ากลัวที่สุดในโลกแล้วนะเว้ยพวกนาย
ก็มาดิก็ไม่กลัวหรอกผีก็แค่ผีใน Roblox
เฮ้ยอย่าให้เห็นนะว่ากรี๊ดอ่ะ
เฮ้ย กดเลยดีกว่าจะกบอยากเห็นแล้วเว้ยว่าผีไทยเป็นไง
เราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนครับ let's go บรรยากาศใช้ได้นะดูเพลงดูเพลง เพลงนี้แบบว่ามีความใช้ไทย
ใครมาสีซอแถวนี้นี่ไม่มีควายสักตัวนะเจ้ากบ
นายไง
นายเลยคนแรกอ่ะ
จะเอียงไปไหนในคอเริ่มหันตามแล้วเนี่ย
เออเริ่มเอียงตามแล้วเนี่ยฉันเนี่ย
เอาล่ะ พาวสตูดิโอ present นะครับนี่คือคนทำเกมนี้ขึ้นมานี่ไง 6 P.M นะครับโรงเรียน แปดสิบ ปี
โอ้ย
โรงเรียนเก่าแก่
แก่ก็แม่ฉันอีก
แก่กว่าพวกเราด้วยอ่ะ
คำเตือนเกมนี้มี jump scare และไฟกระพริบโปรดเล่นด้วยความระมัดระวัง
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย
เฮ้ยเสียงไทย
ไฮ
เฮ้ยเพิ่มเสียงก่อน
วันนี้พวก
โอ้
เฮ้ย
อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
ย
เออ
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ
นี่หน้าครูใช่ไหม
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
ครับครูครูหน้าหลอนมากเลยอ่ะครูไปเหอะผมกลัว
กูเสียงกล้องไปไหนเนี่ย
<laughs> คุยในโรงเรียนไงเอเลี่ยนแบบสมจริงไง
ที่ตั้งโลงแต่เสียงกล้องเฉยอ่ะ
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
เอาล่ะเขาบอกว่าเราลืมแท็บเล็ตทุกคนครับเราต้องไปเอาแท็บเล็ตที่ห้องเรียนชั้นสามไปกันเลยพวกนาย
โอเคบันไดทางขึ้นบันไดทางขึ้น
อู้แล้วดูดิในห้องโรงเรียนนี่คือมียันด้วยยันไอ้เนี่ยแสดงว่ามีผีเนี่ยถ้าเป็นยันแบบนี้อ่ะ
โอ้ยแล้วแปะหน้าห้องทุกห้องเลยอ่ะเจ้ากบอ่ะ
โอ้ ย นี่โรงเรียนแปดสิบปีของเราเนี่ยจะมีผีแปดสิบตัวเลยหรือเปล่าเจ้ากบ
โอ้โหนายจะบ้าแล้วไงผีบางตัวมันก็ไม่ได้เฮี้ยนมันต้องมีสักตัวที่เฮี้ยนแหละเปิดได้ไหม โอ้ยเปิดได้มาทุกคนนี่คือเอ้ยเหมือนไทยเป๊ะเลย
เออเนี่ยความโตแบบนี้
โอ้ยแล้วดูดิโตอย่างเยอะนี่ห้องเรียนห้าสิบคนเลยปะเนี่ย
นึกถึงสมัยเรียนมากเลยอ่ะตอนผมเรียนผมก็จะนั่งเนี่ยทุกคนครับแถวหลังมันเนี่ยแหละ
เพราะเรามันเด็กหลังห้อง
ใช่ ทำไมเสียงเดินมันแบบดังๆดู
อ๋อเราใส่รองเท้าคอมแบทไงเจ้ากบกำลังจบจบจากเรียนทหารมา
อ๋อ พวกนายเงียบก่อนนะเว้ยดู เดินเหมือนฉันเป็นหุ่นยนต์นะ
<laughs> เราเท้าเหล็ก
เออเท้ามันเหล็กมากเลยเนี่ยทุกคนเราได้อยู่ชั้นสามแล้วนะครับ
อ่าโอ้ยเราชั้นม หกเลยอ่ะ
เออเราได้อยู่ม
โอ้โห
หกนี่ไงทางนี้
โอ้ยและชั้นสามเนี่ยไม่มียานด้วยนะมีแค่ชั้นหนึ่งเออ
มีเหมือนกันเนี่ยเนี่ย
นี่ไงมีแล้วฉลามมีแล้วนี่
อ้าว
เออ
แท็บเล็ตแล้วได้อยู่ห้องนี้ม หกชั้นหนึ่งใช่ไหมที่เราเรียนเอเลี่ยนหัวน่ะมันใหญ่อะบังเหลือเกิน
สวัสดีครับมาเอาของครับคุณครู
เฮ้ยไม่มีครูอยู่แล้วเว้ยเพิ่งกลับไปเมื่อกี้เอง
มาเรามาเก็บแท็บเล็ตเราเลยครับทุกคน
ว้าย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยเพลง
อย่างหลอนเลยเพลง
พวกนายไม่เต้นหน่อยเหรอเพลงเนี่ยออกจะเพราะจังหวะแดนมากเลยอะเนี่ย
ฉลามเรามาเต้นรำกันเถอะ
เออเต้นเลย
เออ เต้นลีลาดโอ้
ตื้อดื้อดื้อ
ย
ปิดเลยครับผมเอ้ย
เฮ้ย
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 ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
เฮ้ยครูคนนี้สวยกว่าคนแรกที่เจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยชาวร็อก
ไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว
เฮ้ยนี่มันครูชาวร็อก
คุณครูเป็นไรอ่ะ เฮ้ย
เสียงเข้ม
<laughs>
ทำไมไม่กลับบ้านกันนักเรียน
อ้าว
เฮ้ยมันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
เรื่องอะไรกันเนี่ยนั่นสิเฮ้ยเฮ้ย
แล้วนี่มัน
เฮ้ยอะไรอะไร
อะไรเนี่ย
เออ
วิธีเอาตัวรอดจากผีของอาจารย์ซามอนสีซามอนสี
เฮ้ย
ครูสมรศรี
ห้องเตรียมประตูติดยาสีแดงจะปลอดภัยนำเศษผมผสมตะปูไปเผาโอ้โห
อ่ะ
อ๋อ
วิธีเล่นแบบนี้ที่แน่ห้องที่มียันคือเราแอบได้นะเว้ยเพราะเป็นห้องที่กันผีได้
โอ้โห
เฮ้ยแล้วห้องเราแอบปลอดภัยได้ปะเนี่ย
ห้องเรามีอ๋อห้องเรามียันห้องเรามียันใช่
โอเคโอเคปลอดภัยปลอดภัย
โอ้ยเมื่อกี้บรรยากาศยังไม่มีควันเลยอันนี้ควันมาจากไหนเนี่ย
เอ้ยพวกนายคนหนึ่งมีไฟได้
เฮ้ย
นี่
โอเคเทียนเทียนเทียน
เออเราจะได้แบบส่องแสงได้นะครับหาตะปูกับหาผมเลย
อืม
เอองั้นเอาผมของครูสมรศรีเลยได้ไหม
พวกนาย
จิกมาเลยอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเราต้องหาทุกห้องเรียนในโรงเรียนนี้เลยอ่ะห้องมันเยอะมากเลยอะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเอเล่นขอผมนายได้ไหมถอนมาหนึ่งเส้นหน่อย
ฉันมีเส้นเดียวอ่ะเจ้ากบฉันห่วงมากเลยอ่ะตอนเนี้ย
มันจะจะเหลือเหลือหัวอย่างนายเนี่ยนี่เปิดไว้แล้วกันนะครับเวลาเราวิ่งเราจะได้เอ้ยนี่ไงข้างบนคืออะไร
เฮ้ย
เฮ้ยแดงๆ
เฮ้ยดูมีของสุดๆเลย
อ๋อนี่ด้านล่างมีเว้ยคืออะไรตะปูเหรอนี่ไงเป็นตะปูและเส้นผมนะครับเราต้องเอาไปเผา
ไปกูมา
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
กูมากูมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้โอ้ย
เฮ้ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้
เฮ้ยจะโดน
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวโดนเลย
สมอนสี
เอาจะกลับ
กำลังอยู่มุมพอดีเลยอ๋อแต่ว่าเกิดใหม่อยู่เกิดใหม่อยู่
โอ้ ย
เสีย Robux ไหมอ่ะ
ไม่เสียเลยไม่เสีย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย ฉลามเห็นหรือเปล่าคุณสมรศรีวิ่งเมื่อกี้
เห็นดิ
นี่ไงเจออีกแล้ว อีกเส้นผมหนึ่งพวกนายฉันเจอว่ะ
เฮ้ยฉันเข้าห้องน้ำ
เฮ้ย
แล้วแบบ อ๋อ
สลบมาแล้ว
เฮ้ยเอามาจริงด้วยอ้า เข้าห้องน้ำอ่ะ
ฉลามกลายเป็น Skibidi Toilet
โอ้ยแล้วฉันมาเกิดที่ไหนเนี่ยห้องหกทับหนึ่งเออ
อุ้ยนี่ไง โอ้ฉลามเนี่ยมาตายห้องข้างฉันนี่เองฉันเจอครูแล้วเออวิ่งเลยครับ
เฮ้ยพวกนายฉันตายชั้นห้าแล้วฉันมาเกิดห้องห้าทับหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ครูตัวสูงมาก
โอเคโอเค มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยคุณครู
อ้าว เปิดมาดู
อ้าว
เอ่อเจอกับ
ว่าไงเอเลี่ยน
ฉันเจอไฟแช็กว่ะแล้วก็นี่เป็นที่จุดป่ะอ๋อต้องกดอีก่อนนี่ไงจุดแล้วแล้วเราเผาว่ะ นี่ไงเผาได้แล้วเว้ยหนึ่งอัน
โอ้
เออ แย่ เฮ้ยโดนอีกแล้วเออ คาห้องน้ำอีกแล้วกำลังเปิดห้องน้ำดูเล
นายเป็นอะไรกับห้องน้ำเนี่ยฉลามอ่ะ
ย ห้องน้ำมันเปิดได้ดีเผื่อมีของอ่ะ
เหมือนครูเขาดุขึ้นด้วยนะเวลาเราเผาต้องระวังให้ดีมันเกมแนวคล้ายๆพวกพาซิฟายอ่ะ
ต้องขึ้นไปชั้นบนนะชั้นหกอ่ะไม่ใช่ชั้นสาม
เออ ไปหาห้องปหกอะให้อะไร
ครูต่อยฉันเลย
กูต่อย
ไอ้ตายชั้นไหนเจะกบตายชั้นไหน
ชั้นหนึ่งจะตายชั้นหนึ่ง
ฉันเลยจะเผาไอ้นี่เว้ยชั้นสามมาที่เราไปเจออันแรกอ่ะเนี่ยเผาแล้ว
โอเค
โอเค
สองแล้ว นี่ไงครูก็กรีดร้อง
เฮ้ยร้องด้วยร้องเห็นเปล่าเฮ้ยจะเจอครูบักครูอยู่ในห้องที่มียันน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยปิดพนูเอ้ยปิดประตูผนึกครูเลยเอเลี่ยน
ปิดพนู
คุณครูอย่าหลุดบั๊กนะ
เฮ้ยเฮ้ยเจอผมที่ชั้นหนึ่งแล้ว
เออ
เฮ้ยเผาเลยเผาเลย
เผาเล
อ่าแล้วไงต่อดูซิเนื้อเรื่อง
ย
อาจจะเป็นยังไงเอาคุณครูออกมาแล้ว
ครูเดินมา
ทำอะไรอยู่คะ
ทำอะไรอยู่คะ อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวก็เจ็บปวดไง
อ้าวอ้าว
โอ้ย ขุดหลุมหนีเหมือนหนีคุกเลย
เหมือนจะโดนดูดไปมิตินู่นนี่นั่น
มันไปแล้วใช่ไหม
มันไปเลยใช่ไหมไม่รู้ครับเดินไปป้อมยาม
โอ้ยเราอ๋อเดินไปป้อมยามไปยามค่ำคืนมืดมีดหรือเปล่า
เฮ้ย
เราห้ามเดินฝ่ายหญ้าหรือเปล่า
ฉันเดินลัดไม่ได้เหรอโรงเรียนฉันก็เดินลัดนะ
ใช่ฉันเหยียบหญ้าเดิน
เราก็เป็นโรงเรียนผีสิง
โว้ยเห็นโดมอันนี้นึกถึงที่โรงเรียนอีกแล้ว
โอ้ยอยากตีกลองเลยอะกองกีฬาสีอะ
เรื่องบรรยากาศใช้ได้เลยทุกคนครับการออกแบบผีก็สุดยอด
โรงเรียนนี้ใหญ่มากเลยนะเจ้ากบอะ
ใช่ใหญ่กว่าหัวนายอีก
ใหญ่จะมีถนนรถเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณรปภ
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
อ้าวรู้ได้ไง
รู้อะไร เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
เสียงนี่ยังเหนื่อย
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย
อ่ะ
เพราะไปลบหลู่หมอผี
โอ้ อุ้ยภาพ flashback
โอ้ยน่ากลัวแต่เป็นคนเลย
อันนี้คือตอนเป็นคนเหรอเนี่ย
และครูเปิดเพลงก็น่ากลัว
เวลา สิบแปดนาฬิกา
เอ้ยอย่าบอกนะว่าทุกเย็นจะเปลี่ยนเป็นผีอ่ะ
อ้าวเรียบร้อยเลยครู
อืมพอเพลงชาติขึ้นนั่นแหละหน้าตรงเลย
อยากจะยืนตรงเขาเราตรงชาติอะมั้งดูทรง
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมอยากหนีจากที่นี่แล้วไม่อยากเรียนแล้ว
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
ให้เป็นยามไม่ใช่พวงกุญแจกับตัวแล้ว
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
เออทำไมปล่อยไปคนเดียวอ่ะ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
คือโยนอุนจิให้กับเรา
และที่ฉันสงสัยเลยก็คือทำไมยามถึงไม่พกกุญแจไว้อะไม่ใช่ว่ายามต้องดูกุญแจหรอ
โชคดีล่ะ
เอางี้คุณยามนะผมกระโดดปีนรั้วคุณจะว่าผมไหม ปีนกันเถอะ
เฮ้ยไอ้ตรงนี้ปีนได้จะกบนี่นี่ซี่แบบเนี้ยปีนได้ง่ายเลยอะ
เออปีนเลยถ้าจะไม่จริงฉันปีนฉันไม่สนแล้วแหละกุญจงกุญแจไม่เอาหรอกฉันปีนเลย
หรือว่าไม่ก็นอนอยู่ในป้อมยามเนี่ยแหละ
นั่นแหละนะแต่ที่แน่คือเราต้องไปเอากุญแจนะครับที่ห้องพักครูคณิตศาสตร์ชั้นห้าไม่รู้ไปอยู่กับที่ห้องนั้นได้ไงรปภไม่ได้เรื่องทางนี้ป่ะ
อ่าต้อง
อ๋อเปิดได้อยู่
โอเค
มีลิฟต์ทุกคนเปิดได้ไหมไม่น่าจะได้นะครับต้องเดินขึ้นบันได
เขาบอกไม่อยากขึ้นตึกเนี่ยแสดงว่าตึกนี้ก็ต้องมีผีเหมือนกันนะดิ
อาจจะเป็นผีอื่นนอกจากครูสมรศรีก็ได้นะไม่แน่นะ
ผีแมนยูหรือเปล่าเจ้ากบผีแมนยู
เฮ้ย
เราต้องเปิดตรงนี้อีกครับทุกคนครับ
ทางข้างหน้าอย่างกว้าง
เดี๋ยวเรามาเปิดนี่เลยเราถึงแล้วพรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัดกลับมาเมื่อรืนเลยเอากุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้กับห้องนาฏศิลป์โอ้โห
โอ้ยหนักกว่าเดิมเยอะเลยห้องหน้าเกษม
นาฏศิลป์นี่แทบจะเป็นห้องที่น่ากลัวที่สุดในโรงเรียนแล้วแหละฉันว่า
ใช่ฉันไม่อยากไปยุ่งเลยอ่ะตะกอบเออ
เรามาลองเดาก่อนที่เราจะไปเจอห้องนั้นคิดว่าจะเจอผีอะไร
ไอ้ต้องเป็นแบบผีสามชาแน่นอนตีกองชุดอยู่
เหนื่อยว่ะ
มาห้อง
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
นาฏศิลป์
เนี่ย
เฮ้ยมีแปะมีแปะ
ผมฝากกุญแจห้องเวทีไว้กับหมวดวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ไปสัมมนาต่างจังหวัดกับครูสุรินทร์
ไปแต่วิกเหรอวะ จะบ้าตาย เฮ้ย
โอ้ต้องไปตึกวิทย์อีกก็คือโยนกันไปโยนกันมา
โอ้ย เออเดินไกลเลยอ่ะทีเนี้ย
โอ้โห
แล้วทำไมมันถึงไม่ไปอยู่ที่ยามล่ะ
โอ้ยเดินไปกิโลเมตรเลยเราโดดลงตึกเลยได้ไหม
ไม่อยากอยู่แล้วอยากตามครูสมรศรีแล้วตอนเนี้ย
สักพักพอเราออกจากโรงเรียนได้ไปก่อนนะครับคุณยามอ่ะคุณยามไม่อยู่ยามผีเหมือนกัน
คุณยามันจำไว้เลยนะเป็นรปภแท้ๆไม่ช่วยเหลือนักเรียนเลยอ่ะ
อุ้ย
อ่าเดินเข้ามาแล้วครับ
นี่มัน
เฮ้ย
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 ที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่
พี่เบส ที่เล่นบาสจนหัวจะวาย
ไม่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  ไม่จริง
โอ้โหหันหัวแบบนี้
โอ้หายเป็นลูกบาสเลย
ใช่แล้วจะทำไมเธอไปอยู่กับฉันไหมไม่เอาไม่อยู่ แล้วใครเขาเดินเนี่ยเสียงเดิน
แล้วใครมันเดาะบาสไหมเนี่ย
คือแบบว่าเราเจอเขาแล้วเขาก็หายตัวไปบอกว่าจะอยู่กับฉันไหมแค่นั้นแหละไม่อยู่ครับ
เฮ้ย
ตอบอย่างรวดเร็ว
ใช่แค่มาหากุญแจเฉยเอ้ยชั้นบนอีกเหรอ
หาคี เอออยู่ข้างบนเลยอ่ะเจ้ากบดูดิ
วันนี้จะเดินขาลากก็ยอมครับถ้าเกิดว่าพาเราออกไปได้พี่เบสอย่ามาเลยนะครับที่เราเจอเมื่อกี้พอละเราไปมิตรกันเถอะอย่างน้อยเราก็เป็นนักเรียนเหมือนกัน
เอ๊ว่าแต่ตึกนี้ไม่มียันเหรอเนี่ย
เออว่ะไม่มียานแสดงว่าไม่มีผีอะเด้
แล้วเมื่อกี้ที่เราเจออาจจะกับคอสเพย์อ่ะ
เฮ้ย เออก็อาจจะเป็นพี่เบสตัวจริงเลยไง
เขาบอกหัวใจวายไปแล้วจะมาตัวจริงอะไรล่ะ
ว้ายนี่ไงพี่เบสตัวจริง
โอ้โห
โอ้ย
อะไร
พี่กบก็เคยเล่นบาสเร็วมาก
<laughs> ป้าพี่เบส พี่เบสโอ้โหตัวสูง อ๋อ
นี่พี่เบสเรียนบาสจริงปะเนี่ยคือแบบว่าดูต่อยเก่งมากเลยอะ
น่าจะเรียนมวยนี่ไงฉันเจอเขาแล้วว่ะ เดี๋ยวฉันจะรอเขามาใครได้ไปขึ้นฝั่งนู้นหน่อย
โอเคโอเค
มาแล้วเอ้ยเอ้ยโอ้เขาเดินเร็วมากเลย
นั่นนี่เร็วจนฉันคิดว่าหลบไม่ได้เลยอ่ะ
นี่นี่ ฉันเจอเขาแล้วฉันกำลังเห็นเขาอยู่ตรงบันไดพวกนายไปขึ้นบันไดฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายอ่ะ
ฉันฉันกำลังขึ้นบันไดฉันกำลังขึ้นบันไดอยู่
เดินแล้วไปเอากุญแจเร็วฉันเฝ้าเขาอยู่ อ่
โอเค
เอ๊
า
หยิบแล้วหยิบแล้ว
ะ
ระวังเจอพี่เบสเขาซ้ำแล้วนะเว้ยเขารอดักข้างกำแพง เสียงเดินนี่กันนะ
ไม่รู้จะดังไปไหนเนี่ย
ถ้าจะเป็นผีฉันรู้เลยว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหน
เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้เหมือนยินเสียงเท้าหนักๆเหมือนมีตัวอะไรเลยอะ
เท้าหนักๆมันยังมีคนเท้าหนักกว่าฉันอีกเหรอ
ปลอดภัย
ได้เวลาไปที่ตึกพยอมทอง
กว่าจะได้มา แทบแย่เลยนะเรา
ใช่แทบแย่เลยเตรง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 
เราขึ้นถูกตึกใช่ไหม
ถูกแล้วเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นี่
อ่าโอเคโอเคโอเค
ห้องเวทีนะครับขายได้เลย
ไขเลย
เข้ามาแล้วโอ
เฮ้ย เฮ้
้
ย
เป็นเหมือนนางรำที่ซ้อมด้วยไม่ใช่แบบนางรำที่ใส่มงกุฎ
ใช่ยังไม่ได้ใส่ชุดไง
เออแล้วเขาชี้มาหรอ
อ้าว
เฮ้ย
กุญแจ
เขาบอกว่ากุญแจอยู่ตรงนั้น
โอเคถือว่าเป็นผีที่ใจดีมาก
จะจะดีจริงเหรอ
เฮ้ยให้เจ้ากบเข้าไปคนเดียวดีกว่าไปเลย
เอางั้นเลยใช่ไหมพวกนาย
นักเรียนกบกล้าหรือเปล่าฮะ
เออกล้าเปล่ากล้าเปล่า
ท้าลูกผู้ชายแบบนี้เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดู
อะไรอะไรอะไร
เฮ้
อย่านะอย่าเล่นเรื่องแง่กับผมนะหูหน้าตาก็หลอนใช้ได้
ย ไหนว่าโดน jump scare ไหมเอเลี่ยน
ฉันว่าไม่น่ารอด
พอหยิบเท่านั้นแหละโดนแน่นอน
เฮ้ยเขายังนิ่งอยู่ว่ะ
อ้าว นายลองวิ่งไปจับมือเขาที่เจ้ากบเผื่อเขาอยากให้จับมือ
นายไปจับคนเดียวเลยนายไปจับคนเดียวเลย
นายไปจับเลยนายจับเลยนายอยากรู้นายก็จับ
อยากรู้ป่ะฉันอยากรู้มากเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
อ่ะลองจานลองลองความอยากรู้ของนาย
ไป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  เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
นี่นักแสดงโชว์เลยเวที <laughs> วิ่งชนเอ้ยโอ้โหเหยียบหัวได้เลยเฮ้ย
เฮ้ยดูถูกลบหลู่กันไปแล้ว
เฮ้ย โอ้ยลบหลู่เกินไปฉลามเขาหนักแน่
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับคุณเป็นผีที่ใจดีมากใจดีกว่าคุณสมรศรีอีกอ่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเปิดห้องนี้ละกันห้องนี้แหละที่บอกว่าประตูรั้วมันจะอยู่ห้องนี้ ไขมาเลย เปิดเข้ามาเป็นห้องของครู เฮ้ย
เฮ้ย
ประตูปิดอันนี้เป็น first person ที่เรามองใช่ไหมเฮ้ย โรงเรียนนี้มีแต่ผีหรือไงเนี่ย
โอ้ย
เออไปห้องไหนไปตึกไหนก็มีแต่ผี
นั่นดิ
นั่งก่อนสิโอเคครับนั่งก่อนก็ได้
ผม มาเอากุญแจ ครับ
ผมเอากุญแจครับ
ถ้าไหนกุญแจแกจุน
ต้องทำข้อสอบนี้ให้ได้ก่อนลายมือ
ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
ได้ครับ
ง่ายมากถ้าทำได้มีรางวัลให้
โอ้ยกุญแจใช่ไหม
พวกนายตอบไม่ถูกนะเว้ย
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
จะพาไอ้โกตกใจคุณครูหมด
ไปสิบเก้า ใครตอบอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อ่า
ฉันยังไม่เห็นไม่ให้เลือกอะไรเลยอ้าว
อ้าว
อ่าเอเอเอ
สามสามตอบ
แปด
A อันแรก
ผมขอทำไมครับผมขอทำไม
สิบลบสองเหลือแปด อ่ะแปดหกสี่แปด อืมสิบหารร้อยเท่าไหร่วะ
สิบหารห้า
เฮ้ย
เออสิบหารห้าเท่าไหร่ไอ้ร้อยหารห้า
เฮ้ยร้อยหารห้าโอ้กลัวกลัวเกินเลย
ยี่สิบดิ
เออยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
อันนี้อันแรกคือสิบห้าหารห้าเท่ากับสามสามบวกสามคูณสองสามหกหกบวกสามสิบโอเคฉันได้คำตอบแล้ว อ้าวพี่เหรอ แปดหกสามเก้านะครับ อืม คือเลขต้องมาคือเลขต้องมา ผีคณิตศาสตร์
ฮ่า
รางวัลของเธอ กุญแจใช่ไหม โอ้โห
ใช่
ขอแค่กุญแจนะกินปากไม่ต้อง อย่างน้อยครูนี่ก็ใจดีอยู่นะแต่ตอนเราตอบผิดก็ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดน
พี่ยาม
พี่ยาม
ผมได้กุญแจมาแล้วนะเปิดยังไงเหรอครับ
เรามาแล้ว
พี่ยาม เฮ้ย
อ้าว
ไม่นะ ฉันต้องรีบนี่แล้วสิ
พี่พี่ยามแกเป็นพี่วิญญาณซะแล้ว
แล้วอะไรคือแบบโดนกรงเล็บอ่ะเสือสมิงบ่
นี่ไงกดปลดล็อก
ปลดล็อกเลย
โอเคปลดล็อกแล้วช่วงคำถามประจำคลิ
คำถามประจำคลิป
ปทุกคนจะเอาชีวิตรอดยังไงถ้าเจอผีคุณครูไล่
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลยห้าร้อยโรสบาท
แล้วอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบและหลามใน Roblox ด้วยนะครับ
รอดแล้วใช่ไหมวะ
รอดแล้วใช่ไหม โอ้โห
เวละไฟดับอีก
ไฟ ขนาดอยู่ข้างถนนไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแล้วเนี่ย
ไว้
บ้าว ผีท่อ
เอ้ย
ยังไม่จบนะยังมีให้เราเล่นต่อคือเราต้องหมุนวาล์วหกอันเว้ย
แล้วผีอะไรมาดึงลงท่อแล้วเขาเป็นคนตียามด้วยเหรอเนี่ย
นั่นน่ะดิ
โอ้ยเป็นเหมือนเขาวงกตด้วยประเด็นนะหาวาล์วหกอันน่ะ
ปีนได้อ่ะ
อ่ะปีนมาเฉยๆไม่มีอะไรเลยเอ้ยใครโดนไล่ก็บอกด้วยละเอ้ยโดนแล้วไงโดนแล้ว
หนีเลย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  โอ้ยนี่ไงเจอวาล์วหนึ่งแล้ว อ่าเรียบร้อย
ใส่หัวไป
วิ่งเลยโอ้ไม่ตามฉันมาตามฉันมาโอ้ โอ้ no มันเข้ามานี่ได้ปะเราอยู่นี่ก่อน เฮ้ยเหมือนมันจะเข้ามาไม่ได้มันอยู่ตั้งแต่ตรงนู้น
โอ้ยเจอวาว
หมุนเลยฉลามหมุนเลย
หมุนเลย
ไปเลยไปเลย
เจอแล้วเจอแล้วอีกหนึ่งอันสาม ขอยืมบนนี้เลยเดี๋ยวดูดิโดนไหมถ้ายืมบนบก โดนเฮ้ยสวยเหมือนกันนะในเราเนี่ยไปแต่งหน้านิดหน่อยน่าจะดีขึ้น
อ๋อฉันเจอแล้วเว้ย
เฮ้ยกดเลยฉลาม
เฮ้ย
ปิดเลย
โอ้โหทุกคนกว่าจะเจอนะครับเมื่อกี้เราหากันนานมาก โอเคเราเปิดแล้วไงต่อ
อ้าว
อ้าว
ผีมีประตูนิรภัยเหรอหรืออะไร
เฮ้ยแล้วน้ำรั่วใส่พวกเรา
แล้วเราขังผีด้วยประตูเนี่ยนะ
อ๋อมันแบบปิดประตูแล้วเอาน้ำไอ้นี่ใส่ผีเหรอ
ไอ้นี่นี่บันไดบันได
โอเคโอเคหยิบเลยฉลาม
กดรับบันไดมาแล้วไงต่อไอ้นี่เอาทางนี้ถามดู
จะไปไปไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยขึ้นขึ้นตรงนี้พวกนายขึ้นตรงนี้
โอเคโอเค
นี่ตอนนี้
อ้าวตอนนั้นขึ้นได้เหรอ
วางบันไดแล้วขึ้นเลยหลังจากเราลอดจากท่อระบายน้ำมาเมื่อกี้
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
โอ้ยมรสุมชีวิตสุดๆเลยอ่ะ
เออกว่าจะถึงบ้านเนี่ยเจออะไรบ้างก็ไม่รู้
ใช่ แต่ละทางนี่เราอยู่เมืองผีปะเนี่ย
กลับมาแล้วนะแม่
อ้าวกลับมาแล้วหรอ ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
อืมไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ครับแม่
มีลางสังหรณ์ไหม
ฉันว่าแม่นี่แหละก็น่าจะเป็นเหมือนกัน
<laughs>
นี่มันเมืองผีหรือไงเนี่ย
อาบน้ำเลยครับเปิดน้ำเย็นสดชื่น
มาลูกมากินข้าว
มากินข้าวน้ำกัน
แสบๆเด้อพี่น้อง
<laughs> เสียงทำอาหารเอาเสียงกินข้าว
อ่าขอจานเชียว
ผมไปนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับแม่
จ้า ฝันดีนะลูก
นอน แล้วยังไงต่อ ลืมตามา เฮ้ยฝนทำไมเป็นสีแดงเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอตัวที่อยู่ใต้น้ำมันน่ะใช่ใช่
ใช่ตามมาด้วยอ่ะ
ตามมาทำไมเนี่ยไม่ใช่จมน้ำไปแล้วเลย
เรียบร้อยจบแล้วนะคะสำหรับบทแรก ติดลิขสิทธิ์ไหมก่อน
กบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลามกบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลาม